안녕하세요 โอ้โห น่ากินมาก ดูซีรีส์แล้วอินหนักมากจนต้องไปหามาทำกินบ้างเลย เตรียมวัตถุดิบกันก่อน 1 2 3 4 ดูให้ทันไปให้ไหว ดูไม่ทันก็ดูใหม่อีกรอบ เริ่มเลย ขั้นตอนแรกก็นำหมูสามชั้นลงไปผัดกับหอมก่อน และเปิดตัว กิมจิของมิสเตอร์เคแอบชิมแล้วอร่อยมาก แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอะรสนี้ที่มิสเอ็มทำจะเป็นกิมจิผักกาดขาวสูตรเข้มข้นหรือสูตรเผ็ดนั่นเอง รสชาติจะเหมือนสูตรดั้งเดิม แต่เผ็ดกว่ามาก แซ่บเวอร์แบบคูณ 2 เหมาะสำหรับสาวแซ่บแบบมิสเอ็มนี่คือรสชาติที่ถูกต้องกิมจิของมิสเตอร์เคไม่มีสารกันบูดนะ สามารถเก็บได้เป็นปีๆเลยมิสเอ็มว่า 2 วันก็หมดแล้วค่ะเพราะมันอร่อยมากมิสเอ็มขอพื้นที่ในการใส่รามยอนลงไป1กรูเพิ่มโปรตีนจากเต้าหู้อ่อนอีก1กรูและยังจะขอเพิ่มอัญมณีแห่งสุขภาพด้วยเห็ดเข็มทองเพื่อความสวยงาม เดือดแล้วเดือดอีก เดือดอีก ใส่ไข่ลงไปเพิ่มความนัวให้มันเดือด เดือด เดือดโรยหอมและโรยงากลิ่นหอมทะลุจอ <laughs> ปิดฝาพักไว้รอซุปเดือดมาย่างหมูกันดีกว่า 3 ชั้นนี้มิสเอ็มก็หมักด้วยกิมจิเหมือนกันนะ น่า eat มาก ใครอยากทำตามกดสินค้าในตะกร้าได้เลยนะ ชอบรสไหนไปตำกันเลย 잘 먹겠습니다.